ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งมีนาหกแปดนะครับ เรามาชื่นชมบรรยากาศกันที่ บางแสนเขาสามมุกนะครับ ตอนนี้ครูแถมกำลัง ทานไอติมอยู่นะครับไอติมอร่อยมากนะครับ
กำลังอร่อยเลย
ไอติม
ไอติมมะพร้าวอ่อน
รสชาติดีนะครับ
มาจอดชมวิวเขาสามมุกค่ะ
บรรยากาศสวยงามนะครับ ด้านหลังนนครับ
ออกมาจากตัวจากศูนย์มาด้า
ครับ
ชิวๆ
ทะเลทะเลนะครับ ทะเลแสนงาม
เริ่มเดือนใหม่ก็มาทะเลเลย
ครับบรรยากาศดีนะครับรถ
เดือนที่แล้วก็ก่อช้าง
รถเราจอดอยู่ตรงด้านบนนู้นนะครับ ครับ
อุ้ยน้องลิงมาแล้วป้าน้องลิงมา มันแย่งไงวะป้าป้าป้า ตกใจหมดเลยมันกินมะพร้าวอ่อนเรา อุ้ย
น้องลิงอย่างนี้ไม่ไม่สุภาพนะครับ
เพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอเนี่ย
ทีหลังอย่านะครับ อย่างนี้ไม่สุภาพนะครับ ครับสวัสดีครับ
เพิ่งเคยเจอ